ในปี 2021 นี้เราจะเห็นได้ว่ามีซีรีส์ออกใหม่เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ และวันนี้ทาง A Second ก็ได้รวบรวมมาแล้วเป็น top 5 ซีรีส์จีนนะคะ ที่บอกเลยว่าทั้งดีและเด็ดนะคะ เป็นแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้อยากจะให้ทุกคนได้ดู จะมีเรื่องไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ You Are My Glory นะคะ ชื่อไทยดุจดวงดาวเกียรติยศ เป็นเรื่องราวของเพื่อนนะคะสองคนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก นางเอกชื่อเฉียวจริงๆนะคะ เป็นสาวสุดน่ารัก เธอเคยตัดสินใจนะคะ บอกรักกับพระเอกก็คือยู่ถูนะถึง2ครั้ง แต่พระเอกก็ปฏิเสธค่ะ 10 ปีต่อมานะคะ ทั้งคู่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็เกิดเรื่องราวความรักนะคะ ของพวกเขาจึงก่อตัวขึ้น จะเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนลองไปติดตามดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เราชอบอยู่ตอนที่นางเอกบ่นว่าหมอนรู้สึกนอนแล้วมันสูงเกินไป ทีนี้ก็มาบอกพระเอก พระเอกก็เลยบอกถ้างั้นฉันจะพาเธอไปปรับหมอนเอง ก็พานางเอกไปปรับหมอนในห้องนอนนะคะ แล้วก็ถามนางเอกว่าแค่นี้ต่ำพอหรือยัง เขาก็ปรับหมอนกันอยู่ในนั้น ส่วนเราก็จิกหมอนค่ะ จิกหมอนอยู่ข้างนอก อิจฉานิดๆค่ะ และสำหรับเรื่องที่2นะคะ My Little Happiness สุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ เป็นซีรีส์จีนอีกเรื่องที่หวานหยาดเยิ้ม แบบพระเอกรุกหนัก ตามจีบนางเอกนะคะ แบบว่าอารมณ์พระเอกคลั่งรักอะค่ะ คลั่งรักมากๆ แจกความรักทั้งเรื่องค่ะ พระเอกของเรานะคะ ชื่อเหวินเซ่าชิงนะคะ เป็นศัลยกรรมแพทย์ตัวท็อปของโรงพยาบาล และนางเอกชื่อฉงหลงนะคะ สาวจอมเปิ่นที่ใฝ่ฝันอยากเป็นทนาย แต่แม่ของเธอรู้สึกไม่ปลื้มนะคะ เลยส่งให้เธอไปเรียนต่อไฟแนนซ์ แต่ฉงหลงก็ไม่ละทิ้งความฝันนะคะ แอบบินกลับบ้านนะคะ จนได้ทำงานเป็นพนักงานฝึกหัดด้านกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เป็นความรักโรแมนติกแสนอบอุ่น ที่จะทำให้เรายิ้มเล็กยิ้มใหญ่ตามกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ฉากที่เรารู้สึกว่าดูแล้วชอบดีนะ น่ารัก เพราะพระเอกคลั่งรักนางเอกไงคะ ก็คือฉากตอนที่นางเอกกำลังจะล้างจาน แล้วพระเอกเขาก็ไปช่วยนะคะ ก็โอบกอดอยู่ข้างหลังนะคะ จะช่วยนางเอกล้างจาน แต่บอกว่าเป็นการล้างจานที่เรารู้สึกฟินมากเลยค่ะ ส่วนเราล้างจานอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ ก็รู้สึกเอ๊ะจะมีใครมาโอบกอดฉันแบบนี้อยู่ข้างหลังหรือเปล่านะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปดูกันนะคะ รับรองว่ามีหลายตอนที่แบบน่ารักค่ะ เพราะพระเอกคลั่งรักสุดๆเลยค่ะ เรื่องที่3นะคะ ต่อกันที่ Cute Programmer โปรแกรมเมอร์ที่รัก เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ เธอต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย เพื่อหวังเข้าไปทำงานบริษัทแห่งหนึ่งที่เขารับเฉพาะพนักงานผู้ชายเท่านั้น งานนี้ก็ไม่ใช่แค่การสมัครงานนะคะ แต่จู่ๆความรักระหว่างเจ้านายกับลูกน้องก็เกิดขึ้น งานนี้ก็เลยต้องเตรียมฟินจิกหมอนกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ตอนที่เราดูเรารู้สึกชอบตอนที่พระเอกแต่งหน้าให้นางเอกค่ะ แต่งหน้าทำผมจนเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเรายังรู้สึกอิจฉานะคะ อิจฉานางเอก แล้วก็รู้สึกอิจฉาที่ทำไมพระเอกถึงแต่งหน้าได้สวยกว่าเรา และก็ชอบอีกตอนหนึ่งก็คือนางเอกก็กำลังจะเดินเข้ามาหา แต่พระเอกคว้ามือนะคะ แล้วก็ดันนางเอกไปกำแพง และก็จูบเข้าแบบนัวมาก ไม่แคร์สายตาใครเลยค่ะ อย่างเราเราดูเราก็สตันไป3วินะ เป็นอีกเรื่องนะคะที่รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ มาต่อกันเรื่องที่ 4 นะคะ Love Scenery ฉากรักวัยฝัน เมื่อหนุ่มสายเกมเมอร์ต้องเจอกับสาวนักร้องเสียงหวาน ความรักของทั้งคู่จึงเกิดขึ้น แม้ต้องเจอกับอุปสรรค แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้ทั้งคู่ต้องพ่ายแพ้นะคะ ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณให้ชุ่มชื้นและยิ้มตามแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะที่ดูแล้วชอบจะมีฉากตอนที่นางเอกอยู่ในห้องน้ำและกำลังฉีดน้ำหอมอยู่ แต่พอรู้ว่าพระเอกกำลังจะเข้ามานะคะ นางก็รีบคว้าแปรงฟันนะคะ พระเอกก็จะถามว่าทำอะไรอยู่ นางก็บอกว่านางจะแปรงฟัน พระเอกเลยบอกว่าฉันก็กำลังจะแปรงฟันอยู่เหมือนกัน แต่รู้ไหมคะที่ตลกที่สุดคือนางเอกแปรงฟันแป๊บเดียวนะคะ แล้วหันกลับมาเห็นพระเอกนะคะกำลังกลืนน้ำลายอยู่ คือจะฮามากคือนางก็เอามือไปจับตรงลูกกระเดือกพระเอกนะคะ ฉากนี้คือตลกจริงๆ ทุกคนลองไปดูได้ค่ะและมาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ Go Go Squid 2 นะคะ นายเย็นชากับยัยปลาหมึกซีซั่นที่ 2 ค่ะ เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีความอัจฉริยะเกี่ยวกับการเล่นเกม ดันมาตกหลุมรักสาวสุดน่ารัก จึงทำให้ยอมเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์ และทั้งคู่ก็คว้าแชมป์ตามที่ตัวเองคาดหวังไว้ได้สำเร็จนะคะ และก็ต่างก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้ง ความรักของทั้งคู่ก็ก่อตัวขึ้นค่ะ และสำหรับเรื่องนี้ที่ชอบนะคะ ก็จะมีฉากตอนที่พระเอกกับนางเอกนะคะกำลังอยู่ในร้านอาหารกำลังกินข้าวอยู่ แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมีผู้ชายอีกคนนึงกำลังจะมานั่งที่โต๊ะด้วย และด้วยความหึงของพระเอกนะคะ พระเอกก็เลยพยายามเอาเท้าดันเก้าอี้นะคะ ให้ออกห่างๆจากนางเอก และทีนี้นะคะ พอผู้ชายอีกคนนึงมาถึงโต๊ะ มันตลกมากก็คือผู้ชายคนนั้นก็ลากเก้าอี้นะคะ ไปชิดกับนางเอกแล้วก็นั่งลง และพระเอกก็ทำหน้าแบบงงๆ ก็อยากจะให้ไปติดตามดูนะคะ รวมถึงซีรีส์อื่นๆด้วยนะคะ ที่ได้รวบรวมมาให้ รับรองว่าฟินและสนุกมากเลยค่ะ